เก้า ข้อควรรู้ทำไมบ้านเนี้ยถึงคุ้มสุดในเส้นสาย สอง ราคาแบบเนี้ยต่อไปไม่มีแล้วนะ สาย สองเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่แค่ถนนธรรมดา ที่เนี่ยกลายเป็นถนนบ้านเศรษฐีที่โครงการขึ้นใหม่ก็คือระดับ Luxury ถึง Super Luxury แทบจะทั้งหมดรอบๆเลย ข้อแรกบ้านหรูโซนเนี้ยเริ่มกันที่ประมาณ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท แต่ที่เนี่ยที่จะพาไปดูเนี่ยเริ่มที่ สิบห้า ล้านบาท ข้อ สอง ราคาที่ดินเนี่ยพุ่งไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในรอบ สิบ ปี เป็น up trend พูดง่ายๆก็คือซื้อวันนี้ดีกว่าซื้อวันหน้าที่แพงขึ้นแน่นอน ข้อ สาม อนาคตโซนเนี้ยก็จะเดินทางง่ายขึ้นอีก เพราะว่าจะมีทางคู่ขนานลอยฟ้าบรม แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดงศรีราชศาลายา อนาคตเดินทางไปไหนก็ง่ายกว่าเดิม แล้วทำไมบ้านเนี้ยถึงคุ้มสุดในโซน ก็มาดูข้อ สี่ เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยเข้าเมืองไวสุดไม่มีไฟแดง ลองคิดดูบ้านใหญ่ขนาดเนี้ยแต่เข้าเมืองได้ถึง สาม เส้นทางแบบไม่ติดไฟแดงเลย เส้นแรกก็เป็นลอยฟ้าบรมราชชนนี เส้น สอง ก็เป็นถนนพรานนก-สาย สี่ เส้นสุดท้ายเนี่ยก็เป็นทางด่วนศรีรัชเนี่ยถึง สาม เส้นทาง ข้อ ห้า มีของกินของใช้ก็ใกล้หมดเลยพาซิโอกาญจนาภายในไม่ถึง หนึ่ง โล เดอะมอลล์บางแค โรงเรียนเพลินพัฒนา มอมหิดล โรงพยาบาลธนบุรี สอง รอบๆเนี่ยก็สะดวกมาก เอาจริงตอนแรกก็ตกใจว่าบ้านทำเลเนี้ยราคา สิบห้า ล้านจริงเหรอ เพราะว่าข้อ หก เนี่ยสิ่งที่ได้คือเป็นบ้าน ห้า นอน สี่ จอดที่ราคาดีมากๆ พื้นที่ใช้สอยก็ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร จอดรถเรียงได้ สี่ คันแบบหน้ากระดานไม่ต้องจอดซ้อนคัน งบเนี้ยในโซนเนี้ยที่เป็นบ้าน luxury ใหม่ๆเนี่ยถือว่าหาแทบไม่มีเลย ข้อ เจ็ด ดีไซน์ก็เป็น French Colonial อยู่กี่ปีก็หรูเหมือนเดิม บ้านเนี้ยคือเหมือนดีไซน์เป็นแบบสไตล์ timeless แบบ Patek Philippe จะ สิบ ยี่สิบ ปีก็ยังดูแพงอยู่ ข้อ แปด ส่วนกลางอ่ะครบทุก generation คลับเฮาส์สระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส แล้วก็พื้นที่สีเขียวที่ให้ความร่มรื่น เก้า สรุปอยู่ที่เนี่ยเหมือนได้บ้าน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านในราคา สิบห้า ล้าน ก็อยากให้ลองมาดูของจริงกันนะครับ ว่าเป็นอย่างที่บอกไหมที่ GrandMorgen พรานนก-สาย 2